ไปต่อกันที่เหตุการณ์ปิดนะครับศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งที่ 1 กับแห่งที่ 3 นะครับแล้วก็รอเปิดศูนย์ 10 โรงพยาบาลสนามเพื่ออนาคตครับ คุณธีรพัฒน์ คัชมาศครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะครับตรวจเยี่ยมอำลาโรงพยาบาลสนามแล้วก็ศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งที่ 1 สนามกีฬาจังหวัดสมุทรสาครกับศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งที่ 3 วัฒนาแฟคทอรี่นะครับที่เปิดใช้เป็นวันสุดท้ายเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลังจากที่ผู้ติดเชื้อรายสุดท้ายออกจากศูนย์ห่วงใยเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งบรรยากาศภายในศูนย์แห่งที่ 1 ขณะนี้ก็คงเหลือแต่เตียงชุดเครื่องนอนอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้เท่านั้นนะครับโดยยังคงมีกำลังเจ้าหน้าที่ทหารเฝ้าดูแลรักษาสิ่งของภายในตลอด 24 ชั่วโมงจนกว่าการขนย้ายและการรื้อถอนโครงการสร้างนะจะแล้วเสร็จ ส่วนการบริหารจัดการสิ่งของภายในศูนย์นั้นจะดำเนินการทำความสะอาดแล้วนำไปบริจาคแต่ถ้าส่วนไหนที่เป็นขยะติดเชื้อจะนำไปกำจัดตามกระบวนการนะครับของขยะติดเชื้อต่อไปนอกจากนี้ครับสิ่งของภายในศูนย์ห่วงใยที่ปิดตัวลงยังสามารถเคลื่อนย้ายนำไปใช้ในศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งที่ 9 และแห่งที่ 10 ได้ด้วย สำหรับประชาชนที่มาอยู่ในข่าย 5 กลุ่มเสี่ยงนั้นทางคณะกรรมการโรคติดต่อจะมีการประชุมหารือเพื่อที่จะวางแผนให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงการฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึงโดยอาจจะต้องมีการลงทะเบียนตามกลุ่มที่กำหนดเพื่อจัดลำดับความสำคัญในการรับวัคซีนส่วนในการล่าสุดของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครและผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนกลุ่มนำร่องทั้ง 159 คนผ่านพ้นมาแล้ว 24 ชั่วโมงนั้น ในส่วนของนายธีรพัฒน์ คัชมาศครับรองผู้ว่าก็บอกอย่างขำๆนะฮะว่า
ค่ะ
ตนเองยังไม่มีอาการข้างเคียงใดๆ
อืม
มีแค่ง่วงนอนซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากวัคซีนหรือว่าความอ่อนเพลียแต่ภาพรวมแล้วครับผู้ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนทุกคนก็ยังไม่มีอาการข้างเคียงใดๆนะ